Hello
ทำอะไร
เอา
ถ่ายวิดีโออ่ะ อ้าว ว่าจะไหนบ้าง
จ้า คุดไปติ
ที่ชาวบ้านเนาะ ทำมาหากิน
หาเห็ด หาเห็ดบอก
ไปเบิดแล้วพอได้กินได้อยากก็ทำกิน
สวนน้อยๆ100 ล้าน
ซื้อเขาน่ะนะ
ฮะ
ซื้อแพงเนี่ย
แมนราคาซื้อ100 ล้านพุ่นด่ะ บ่พอไรอยู่ มาสร้างว่า น้อยๆนี่สร้างให้มันได้100 ล้าน อันนี้จะมาทำอะไรกัน
มาล้อมหัว
ล้อมหัวด้วย
ตาข่ายพลาสติกครับผม นี่ครับตาข่ายพลาสติกเนาะ ไปสิบตาข่ายมีความ 1.50 เมตร ยาว30 เมตรนะครับความสูง1.50 เมตร ม้วนหนึ่ง30 เมตร
Okay.
ขนาดตามัน6/8นะครับคือเส้นผ่าศูนย์กลางของตา
เนี่ยคือหลายแท้
อ่ะลุยเข้าไป เทคนิคคือพี่น้อง ตีออกก่อนนับแรกเนาะ วัดไปแล้วความยาวรวม หลายเติบ
สวนน้อยๆ100 ล้านเหมือนกันอันนี้ ไว้ปลูกผักปลูกมี
ล้อมไก่ครับล้อมไก่ออก จะคือบ่ล่ะ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ตามวิถีชาวบ้านเฮานี่แหละเนาะ ของอยากมากแพงนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจหลายอย่าง ก็ต้องหาปลูกกินเองบ้างนะครับนี่กินตะไคร้อยู่แล้วครับนี่ ตะไคร้คนงานแม่เฒ่านะครับ ปลูกไว้ หลายโพดเพิ่นบ่ไปขายนี่มันขึ้นโค่นครับเพิ่นว่าตะไคร้ขึ้นโค่นนี่พี่น้องกินบ่ทันนี่ ตอกห่างขึ้นโค่นนะครับ ลักษณะนี้ ไปแจกกันก็ได้ครับไปแจกผู้ใดอยากชิมเก็บกินได้ของงาน อยากกันกินนะครับ การล้อมหัวครับ นี่ตะปูสองเนี่ย ตีเข้าไปตอกทับไปเลยครับ นั่น ปูของยอง เอาตีไปก่อน กระจายไปก่อน มาจับมาบายซอยกันเด้อพี่น้องมัน <laughs> เป็นตางามครับ
ที่ปลูกต้นใดนี่
ตอนมีน้ำ <laughs> เฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดขาน้ำน้ำไม่ได้ใส่น้ำมาจาก
ต้นมีหนำ
น้ำประปาหมู่บ้าน
อ๋อ
Okay.
ต้นนั้นนะ
เนี่ย
ให้บอกเฮ็ดบ่ได้
บ่มีไฟฟ้าครับก็ต้องอาศัยน้ำประปาหมู่บ้านเพิ่น แต่เพิ่นสิให้บ่ดอกมันแรงหลายช่วงนี้ ปีนี้ปีหน้า
คนเฮ็ดบ่ฮ้อนดอกคนไทยล่ะ
คนไทยฮ้อน
บ่ได้ใส่หมวก
<laughs> คนเฮ็ดก็ฮ้อนอดเอาเนาะ
เฮ็ดฮอดพุ่นนะ
แม่นเฮ็ดล้อมที่นี่แหละล้อมทั้งเบิด มันก็ไปพุ่น ตามลำดับ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเกือบขาด เฮ็ดเวียกยังเกือบขาดเบิด แต่แม่น อีเปิมได้บัดนี้ ได้แล้วหนึ่งข้าง สำเร็จไปหนึ่งข้าง เบิ่งติล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องไก่ มาเป็นครอบครัวเบิ่งเป็นหยัง สิบ่ล้อมกะ นั่นน่ะ เบิ่งนะ มาเคลียร์มาหากินติ ดินใหม่หนอนหลาย กำลังไถใหม่นี่ ผู้จัดการกำลังตรวจงานอยู่ ผู้จัดการใหญ่ด้วยนะ งานตรวจงาน อันนี้เคลียร์พื้นที่ ไก่
ล้อมไก่ออก <laughs> ล้อมไม้ไก่เข้าเนาะ ปัดผมเสริมร้อยจากบาทครับพี่น้อง
มาแตกมาแตก
<laughs> จับขี้ออกก่อนครับ ขี้ออกก่อนนะครับ มาตรฐานนะครับ อายุการใช้งาน2 3 3 ปี ขันม้าบ่ตำขาด ตาข่ายพลาสติก 3 ปี350 บาทต่อม้วนถือว่าคุ้มครับคันปลูกผักคันคิดเป็นตัวเลขเงินเนาะคันปลูกผักขายในพื้นที่ซ้ำนี้ รายได้บ่ต่ำโอ้ คุ้มหลายครับ คุ้มสำหรับคนงบน้อย
Okay.
นี่ครับบักฮุง
มะละกอน้อย
ตัวนี้เขาเอิ้นเนาะบักฮุง สายพันธุ์หยังบ่รู้แล้วครับปลูกไว้กินหมากตำแซ่บคือเก่ากันปลาแดกดีครับ เนาะ ปลูกแน่นอน
ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว
บอกไว้เลย
จอเว้าเอา ย้านคนได้ยิน เหลือค่อยๆเหลือน้อยๆ
ไม่จนหล่อนเสาเก่า
แข็งแรงขนาดเลยนะ ขุดก็บ่ออก ตอกก็บ่เข้า แม่นอยู่บ่
อันนี้เหนียวบัวเลย
<laughs>
เป็นผักแกนกัน เนี่ย
น่ะเห็นบ่บอกแล้ว ตอกก็บ่เข้า
ทะลุเลย
ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เหลืออีกน้อยๆ ข้างหน้า
โครงการ ยังส่วนหน่อยดอยลานบ่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับล้อม แล้ว นี่ครับ การติดนะครับใหม่ ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา ง่ายๆครับ ติดเลย โอ้โหคนงามไหมโอ้งามนะครับ ล้อมแล้วงามเนี่ยนะติด
สิปลูกหยังนี่
ฮะ
เฮ็ดไปก่อนยังไง
รอไปก่อน
ล้อมไปก่อนจักสิปลูกหยังนะครับ
บ่ถ้าแม่ปลูกมันจะได้เนาะ
ไม่ได้ว่าปลูกดอกมันผมว่าปลูกผัก ปลูกหยังไปกินธรรมดานี่แหละครับ เนาะ มันบ่ต้องปลูกดอก บ่ได้กินดอกมัน โอเคเนาะจังมาเบิ่งปลูกหยัง
Okay.
ผลผลิตหยังก็จังมาเบิ่งว่าสิลงอิหยังครับอันดับแรกหาน้ำก่อน มื้อนี้ล้อมรั้ว โอเคครับ
เกิบใหม่มาแล้วค่ะ แทนเกิบเก่าขาด เอามาหลายอันเดียวก็พอ
เดี๋ยวนั่นก็ขาดเธอเบิ่ง